สวัสดีค่ะ ออมสิน พันจ่าอากาศเอกหญิง เสาวลักษณ์ คำหวาน ผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ ก่อนหน้านี้ออมปฏิบัติหน้าที่เป็นวิทยากรประจำนิทรรศการถาวรเฉลิมพระเกียรติ ณ สำนักงานพัฒนาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ
โดยทำหน้าที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดเรื่องราว พระราชประวัติ หลักการทรงงาน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พระปรีชาสามารถ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ให้กับคณะผู้เข้าเยี่ยมชม ได้รับรู้ รับทราบ และสามารถน้อมนำไปใช้ในชีวิตได้ค่ะ
การเข้ามาอยู่ในทีมโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย เป็นความท้าทายของนายทหารชั้นประทวนเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้กับกำลังพลในทุกระดับได้มีส่วนร่วมในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ที่เกี่ยวกับภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ
ตลอดจนชี้แจงข้อมูลข่าวสารให้ทันต่อเหตุการณ์ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นกับสาธารณชนค่ะ
ออมอายุ สามสิบสาม ปีค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนของนายทหารชั้นประทวนที่ได้รับโอกาสเข้ามาอยู่ในทีมโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ
การเป็นส่วนหนึ่งของวันทีมทัพไทย คือกำลังพลทุกระดับมีความเท่าเทียมกัน ทุกคน ทุกชั้นยศ ทุกเพศ ทุกวัย เป็นส่วนช่วยในการขับเคลื่อนกองทัพ และออมก็จะเป็นผู้ช่วยในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจต่างๆ ของกำลังพลในทุกระดับ ให้ทุกคนได้รับรู้ รับทราบ ว่าพวกเขาเหล่านั้นได้ปฏิบัติภารกิจอะไรเพื่อประชาชนและประเทศชาติบ้าง เพราะในบางภารกิจพวกเขาเหล่านั้นคือกำลังสำคัญ และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่ทำให้งานนั้นๆสำเร็จค่ะ
เพราะทุกคนคือ One Team ทัพไทย ที่จะเป็นส่วนช่วยขับเคลื่อนให้กองทัพเป็นกองทัพที่เข้มแข็งและทันสมัยต่อไปค่ะ